พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับก็น่าจะเข้าข่าย เป็นฝ่ายแค้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
อันนี้ก็ศัตรูใหม่
อันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายแค้นคุณทักษิณอาจจะเหมือนกับ เหมือนกับไม่ระวังเพราะว่าเปิดหน้านะครับในการมีบทบาททางการเมืองนะ
อาจารย์เหนื่อยไหมรัฐบาลฮะ <laughs> ดูคำร้องที่จ่ออยู่เนี่ยยังไม่เริ่มทำงานเลยนะอาจารย์มีอย่างน้อยเก้าคำร้องถึงสิบคำร้องตอนนี้ครับ
ความจริงฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลมีเสียงท่วม นะครับฝ่ายค้านเยอะถ้าดูจากการโหวตนะครับพรบงบประมาณของปีสองห้าหกแปดนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้
ใช่ครับเสียงเห็นด้วยเนี่ยเอ่อคือสามร้อยเก้า
ครับ
ไม่เห็นด้วยคือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคือชนะกันขาด นะครับเอ่อเพราะว่าแม้ว่าจะมีกลุ่มของ บิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตร นะครับไม่ได้มาอยู่ในรัฐบาลแล้วประมาณยี่สิบเสียงแต่ก็ได้เสียงของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามา ไม่ครบยี่สิบห้าแต่ได้ยี่สิบเอ็ดกำไรหนึ่งด้วยซ้ำไป ตอนนั้นเสียงของรัฐบาลเนี่ยนะครับมี มากเพียงพอ นะครับฝ่ายค้านเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับจึงไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับฝ่ายแค้น
แล้วผมเสริมอาจารย์นะฝ่ายค้านแนวทางการเดินทางการเมืองของพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่เน้นไปยื่นองค์กรอิสระให้ตรวจสอบรัฐบาล
ครับ
เพราะเขาคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองฉะนั้นมันปลดล็อกในแง่นี้ด้วยนะ
ครับ ครับ
ฝ่ายค้านบางยุคสมัยเนี่ยเล่นทั้งเกมในสภาและเล่นทั้งเกมองค์กรอิสระนะอาจารย์
ครับ
ฉะนั้นฝ่ายค้านยุคนี้ไม่น่ากลัว
คือไม่ใช่ไม่น่ากลัวแต่ผมหมายว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีเสียงชนะฝ่ายค้านเยอะ แล้วข้อสำคัญคือ ถามว่าทำไมถึงต้อง ถึงต้องเอ่อดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้ามา มองเผินๆเนี่ยเพื่อมาแทนของ มาแทนพลเอกประวิตร
ครับ
ใช่ไหมครับก็คงเป็นเรื่องที่เรียกว่าคุณทักษิณกับพลเอกประวิตรก็คงมีอะไร ทางใจกันอะ คนบ้านป่าเนี่ยถึงขนาดที่เรียกว่ายังไงก็ไม่เอาคือเป็นคงเป็นความแค้นอะแล้วจะนำมาซึ่งที่ผมพูดว่าฝ่ายแค้นน่ากลัวฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ คือเป้าหมายจริงๆเนี่ยข้อหนึ่งคือเอาเสียงของประชาธิปัตย์มาเติม แม้จะไม่ครบยี่สิบห้าแต่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้แล้ว นะครับก็เรียกว่ากำไรหนึ่งเสียงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ผมว่าข้อสำคัญกว่าวันนั้นนะครับคุณวราวิทย์ คือ ถ้าหากว่าเสียงเนี่ยมีแค่ สามร้อยหรือหย่อนหย่อนลงมาหน่อยถ้าหากว่ากลุ่มพลเอกประวิตรไม่อยู่แล้ว ก็แปลว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทางการเมืองเขาเรียกจะถูกพรรคภูมิใจไทยขี่หลัง
อืม
เพราะภูมิใจไทยก็มีเจ็ดสิบ
ครับ
เขาถอนตัวเมื่อไหร่รัฐบาลก็ต่ำครึ่งทันที ดังนั้นวิธีการที่เรียกว่าต้องไม่มีพรรคไหนถอนตัวรัฐบาลพัง นะครับเขาก็ต้องมีเสียงที่ท่วมจนกระทั่งว่าพรรคอันดับสองในรัฐบาลคือภูมิใจไทยถอนตัวไปรัฐบาลก็ยังไม่พังนี่เป็นเหตุผลครับที่ต้องมียี่สิบเข้ามาเติมงั้นตัวเลขสามร้อยยี่สิบเป็นตัวเลขที่เขาตั้งใจ
อยู่ได้
ว่าภูมิใจไทยถอยไป ถอนไปเจ็ดสิบก็ยังสองร้อยห้าสิบดังนั้นก็เรียกว่าหนึ่งชนะฝ่ายค้านอย่างท่วมท้นสองคือพรรครัฐบาลพรรคร่วมพรรคใหญ่อย่างพรรคภูมิใจไทยก็ขี่หลัง
งอแงไม่ได้
คือขี่หลังได้ไม่ถนัด นะครับก็มีคนวิเคราะห์ว่าแบบเออเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยโดนคุณเนวินขี่หลังอะไรเงี้ยก็ไม่ถนัดในแง่นี้นะครับเพราะได้ประชาธิปัตย์เข้ามาพร้อมกันนั้นก็เป็นการโดดเดี่ยว พรรคประชาชน เรียกว่าประชาชนแต่ก่อนยังมีประชาธิปัตย์เป็นพวกอยู่ในฝ่ายค้านด้วยตอนนี้ก็ไม่มีพวกแล้วนะครับเพราะว่าลุงป้อมจะนับว่าเป็นพวกพรรคประชาชนก็
ไม่สนิทใจ
ไม่สนิทใจนะและเป็นฝ่ายค้านที่น่าสนใจนะพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาชนเขาจะทำงานในฝ่ายค้านกันยังไงอันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็ดังนั้นในสภาเนี่ยไม่น่าห่วงในแง่ของรัฐบาลเพื่อไทยแต่ที่น่าห่วงคือด้วยความที่ในรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์เนี่ยมันมีอะไรให้ ผมเคยใช้คำว่าเหมือนกับมีมีกับระเบิด วางไว้ เยอะแยะนะครับเพราะว่าเขาให้อำนาจกับศาลรัฐธรรมนูญเรื่องก่ออิสระในการตรวจสอบเนี่ยมากกว่าฉบับที่มันผ่านมา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการร้องที่เรียกว่านักร้องเนี่ยมากกว่า ช่วงเวลาของรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าศูนย์ทีนี้พอมีฝ่ายแค้น ฝ่ายแค้นเนี่ยเขาก็จะไปร้องช่องทางต่างๆแล้วคิดว่าผมคิดว่าในส่วนของ กลุ่มหรือว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับก็น่าจะเข้าข่าย เป็นฝ่ายแค้น
อาจารย์
แล้วยังมีคนหนึ่ง
เออ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
อันนี้ก็ศัตรูใหม่
อันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายแค้นอีกคนหนึ่ง
เออประมาทไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหอันนี้ก็หนักตำรวจด้วยกันด้วย
ครับ
รู้ช่องทางหมดแล้วข้อสำคัญคือ เคยไปเยี่ยม เขาอ้างว่าเคยไปเยี่ยมคุณทักษิณตอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่สี่ เคยไปเยี่ยมสองครั้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าหกเดือนของคุณทักษิณก็เป็นเรื่อง คือเรื่องถามว่ามีอะไรบ้างครับที่จะเป็นขวากหนามดังชื่อหัวข้อของการ คุยวันนี้นะครับ คือ นอกจากเรื่องที่ ครอบครองไม่ได้ครอบงำ เพราะมีนักข่าวไปถามใช่ไหมว่านี่ถือว่าครอบงำคุณแพทองธารหรือพรรคหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยไหมคุณทักษิณก็ตอบว่า ครอบครองไม่ได้ครอบงำนะครับเพราะว่าพรบพรรคการเมืองเนี่ยมาตรา ยี่สิบแปด นะครับถ้าพรรคการเมือง นะครับไปให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรค มาควบคุมครอบงำชี้นำ อ่านะครับก็จะเป็นเหตุในการถูกยุบพรรคได้ ทีนี้กรณีมีสื่อมวลชนไปถามว่านี่ครอบงำหรือเปล่าคุณทักษิณก็เลยตอบว่า ครอบครองไม่ได้ครอบงำ
ก็เป็นลูกสาว
อ่าอันนี้ก็มีประเด็นนะครับว่าจะยังไงต่อแต่ว่าก็เรียกว่ามีความเสี่ยงเพราะมีคนไปร้องแล้วเรื่องนี้ นะครับแต่ว่าข้อที่สำคัญที่ตัวคุณทักษิณโดยตรงเลยเนี่ยคือเรื่องหกเดือนที่ชั้นสิบสี่ นะครับมีประเด็นถ้าหากคุณเสรีพิสุทธิ์ซึ่งน่าจะรู้เรื่องอะไรพอสมควรเนี่ย เกิดเรียกว่าแค้นหนักๆแล้วก็
เปิดข้อมูลออกมา
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่า คือขวากหนามเนี่ยมันไม่ได้ขวากหนามที่ตัวคุณแพทองธารตรงๆ แต่เป็นขวากหนามที่มันเกิดจาก คุณทักษิณด้วยก็ไม่ทราบว่าในพรรคเพื่อไทยเขาคุยเรื่องนี้หรือเตรียมการกันไว้ยังไง
ครับเอ่อเฉพาะกรณีที่คุณทักษิณพูดว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง มันก็กลายเป็นคำร้องของคุณเรืองไกรฮะอาจารย์ <laughs> คุณเรืองไกรแกไปเปิดพจนานุกรม
ร้องในคำนี้เลยนะ
ร้องคำนี้เลยจับเอาคำสัมภาษณ์นี้เลยนะไปเปิดพจนานุกรมจริงอยู่ในพรบพรรคการเมืองมันไม่ได้พูดถึงการครอบครองมันใช้คำว่าครอบงำ
ครับ
แล้วก็ชี้นำใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่คำว่าครอบครองในเมื่อไม่มีอยู่ในพรบพรรคการเมืองคุณเรืองไกรแกก็ไปเปิดพจนานุกรม
ครับ
ความหมายมันหนักกว่าครอบงำฮะคือมันหมายถึงการปกครองเลยนะ
อืม
มันโดยตรงเลยแล้วก็เอาคำนี้ไปร้องนายกรัฐมนตรีผ่านช่องทางจริยธรรมซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนเป็นรัฐมนตรีที่ใช้กับนายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ
บอกเนี่ยถ้า นายกถูก ปกครองโดยอดีตนายกแบบนี้ขาดจริยธรรมต้องพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
อาจารย์มองยังไงกับการใช้เกมนิติสงครามเปิดพจนานุกรมที่กลับมาอีกแล้วนะก่อนหน้านี้คดีคุณสมัครนะ เคยเปิดพจนานุกรมหาความหมายของคำว่าลูกจ้างมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าคุณสมัครรับเงินจากผู้ว่าจ้าง
เรื่องนี้ก็จะจะว่าผู้ร้องก็ไม่ถนัดนักนะครับเรื่องเอ่อข้อกฎหมายไม่เข้าก็ไปเปิดพจนานุกรมเนี่ยเพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านทำไว้ก่อน
เคยอ่ะ
ตอนปีสองห้าห้าหนึ่ง
เวลาท่านอธิบายอ่ะ
คือข้อกฎหมายไม่เข้าก็ไปเปิดพจนานุกรมให้มันเข้าเนี่ยปีห้าหนึ่งคดีลูกจ้างคุณสมัครไง
ครับ
นะครับเพราะว่า คุณสมัครตอนนั้นเนี่ยผมเล่าเท้าความนิดนึงนะครับคุณสมัครเนี่ยไม่มีสัญญาจ้างแรงงาน นะครับแล้วก็ได้แต่ค่าเดินทางไม่มีค่าตอบแทน
ที่แกไปจัดรายการนั่นนะ
ใช่ครับทีนี้มันก็ไม่เข้าในความเป็นลูกจ้างซึ่งกฎหมายห้ามไม่ให้นายกหรือรัฐมนตรีเนี่ยเป็นลูกจ้าง นะครับเพราะหลักคือลูกจ้างต้องเป็นลูกจ้างของประชาชน จะเป็นลูกจ้างเอกชนต่างๆได้ยังไงไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเป็นลูกจ้างปั๊บพ้นตำแหน่งทีนี้คุณสมัครเขาเขาคงจะแบบเขาจะเลิกอยู่แล้วแหละแต่มันเหมือนเป็นนัดหมายล่วงหน้าบันทึกเทปอะแล้วล่วงหน้าอีกเทปสองเทปมันมันมันเลยมาไงนะตอนเป็นนายกแล้ว มันไม่เข้าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกจ้างในศาลท่านก็ไปเอาพจนานุกรมฉบับพระราชบัญญัติสถานพศสองห้าสี่สองผมจำได้แม่นเลยนะ เอามาอ่านนะลูกจ้างหมายถึงหมายถึงผู้ทำการงานให้ โดยได้ค่าตอบแทนไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร นั้นคุณสมัครมาจัดรายการให้แล้วได้ค่ารถก็เป็นลูกจ้างจึงพ้นตำแหน่งทีนี้พอศาลรัฐธรรมนูญท่านบรรทัดฐานท่านเอาพจนานุกรมเนี่ยเอามาตัดสินเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ไปว่าคุณเรืองไกรหรือใครก็ไม่ได้
เพราะตุลาการเคยวาง
ในข้อนี้ เคยทำอย่างนี้ไปแล้ว
วิธีวินิจฉัยเอาไว้แบบนี้
ใช่ ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เลยมีสองทางแล้วนะเพราะว่าผมฟังว่าก็มีคนไปร้องเรื่องยุบพรรคด้วยนะ เอ่ออันนี้ผมคิดว่าเอ่อถ้าพูดตรงๆคุณทักษิณอาจจะเหมือนกับ เหมือนกับไม่ระวังอ่ะเพราะว่าเปิดหน้านะครับในการมีบทบาททางการเมืองนะครับนับตั้งแต่ออกจาก ได้รับการพักโทษนะครับออกจากโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยก็มีการวิเคราะห์คุณทักษิณน่าจะเก็บตัว ใช่ไหม ก่อนดีกว่าไหมนะฮะ แล้วพอ ครบหนึ่งปีนะครับก็เชื่อว่าน่าจะ ไม่มีบทบาทโดยตรงนักอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอพ้นหนึ่งปีความจริงตั้งแต่ก่อนพ้นหนึ่งปีแล้วนะ ก็ออกมาอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เปิดหน้าแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับทีนี้ตัวเรื่องนี้ มาตรา ยี่สิบแปด ของพรบพรรคการเมืองมันใช้คำว่าผมก็จะฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเขาคุยกันอยู่ อันนี้ก็วิเคราะห์ให้ให้ให้ท่านผู้ฟังนะครับได้วิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับเขาใช้คำว่าห้ามไม่ให้พรรคการเมืองให้ผู้ซึ่งมิใช่เป็นสมาชิกพรรค ควบคุมครอบงำชี้นำนะครับกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่จะทำให้พรรคการเมืองนั้น หรือสมาชิกของพรรคนั้นขาดความเป็นอิสระ นะครับในการทำดำเนินการต่างๆทีนี้มันก็มี ไอ้ควบคุมครอบงำก็ต้องไปสู้กันแต่ไอ้คำว่าชี้นำเนี่ย มันเป็นคำที่กว้างนะ ชี้นำเนี่ย